สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันจันทร์ที่ 4 เดือน ธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ให้ชื่อว่าชูมาตรการ 4 จอก็หมายถึงจอจานนี่แหละครับ ชูมาตรการ 4 จอ สันดานรัฐบาลระบอบทักษิณ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ บทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าอย่างที่เคยนำเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับว่าความบัวเนี่ยมันยังไม่ทันหายเลย ความตัวท่านผู้นำเองก็เกิดไม่รู้จบ ไม่เรียกอาถรรพ์ไม่ใช่ชะตากรรมบัดซบคงยากที่จะอธิบายความเรื่องเหล่านี้ได้ จากความพลั้งเผลอที่ตั้งใจจะโชว์พาวให้บรรดาลิ้วล้อชื่นชมน้ำยาในการบริหารราชการแผ่นดิน ถึงกับเอ่ยปากยังขาดสติโดยลืมไปว่ามีสื่อมวลชนทั้งสื่อสิ่งพิมพ์สื่อวิทยุโทรทัศน์เป็นประจักษ์สักขีพยานในระหว่างการประชุมพรรคเพื่อไทยที่มีขึ้นก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี1วัน เป็นที่มาของชะตากรรมวิบัติเมื่อศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการองค์การรักชาติรักแผ่นดินเนี่ยได้ยื่นหนังสือให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการหรือว่าปปช.สอบจริยธรรมร้ายแรงท่านผู้นำหรือหนูน้อยถุงเท้าแดงเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะที่เป็นประธานกตร.โดยตำแหน่ง หรืออย่างไปโชว์พาวกับสมาชิกร่วมพรรคเพื่อไทยกรณีการแต่งตั้งผู้กำกับการตำรวจ คงจะมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไปเพราะรู้สึกว่ามันเยอะเหลือเกิน แต่ก็มีไม่น้อยที่ได้สมหวังแต่ก็เป็นผู้กำกับใหม่ซึ่งจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กันให้เข้าใจถ่องแท้และต้องกำจัดปัญหานี้ออกไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ บทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องถือว่าฝ่าฝืนกฎหมายอันเป็นข้อห้ามตามรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 185 วงเล็บ 3 ประกอบมาตรา 186 วรรค 2 นะครับ ซึ่งเข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างอย่างที่ท่านชมพู่ผาซีกสมัครสุนทรเวช สมชายวงศ์สวัสดิ์หรือว่าปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรสิ่งมีชีวิตคอกจันทร์สองล่าทั้งหลายเนี่ยเคยโดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตัดสินให้ตายตกเก้าอี้นายกรัฐมนตรีมาแล้วนะครับ ชะตากรรมที่วิบัติอีกด้านหนึ่ง คือวิกฤตเศรษฐกิจแสนสาหัสถึงขั้นที่ประชาชนอดอยากท่ามกลางพฤติกรรมนั่งแช่งนอนแช่งให้เศรษฐกิจของชาติบ้านเมืองเนี่ยวิกฤตขนาดต้องกู้เงิน500,000 ล้านเอามาแจกกันเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งเชื่อได้ว่ามาตรการนี้เนี่ยตัวคูณทางเศรษฐกิจจะไม่เป็นพายุหมุนและก็น่าจะไม่เยอะหรอกครับรวมทั้งน่าจะไม่ส่งผลให้เกิดการลงทุนใหม่ๆด้วย ภาครัฐเนี่ยโชว์ตัวเลขคนตกงานสูงกว่า 400,000 คนรายได้เกษตรกรวิกฤตตัวเลขหนี้ครัวเรือนอยู่ราวๆ16ล้านล้านบาท แต่ปรากฏว่าปลัดกระทรวงพาณิชย์ออกมาแถลงข่าวบอกว่าเดือนตุลาคมเนี่ยการส่งออกมีอัตราการขยายตัว8%นะครับมูลค่าทั้งหมด 23,578 ล้านเหรียญสหรัฐ เรียกว่าเป็นการขยายตัวอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่3นั่นแปลว่าเศรษฐกิจเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นและก็กำลังติดเทอร์โบอยู่นะครับเป็นผลผลิตจากต้นไม้ทิพย์ที่พยายามจะปลูกฝังอย่างมั่งคั่งยั่งยืนมานานพอสมควร แต่เฮ้ย อย่าเคลมฉกฉวยเอาว่านี่คือฝีมือรัฐบาลเด็ดขาดนะครับเพราะว่าการลงทุนภาครัฐห่วยเฮงซวยเข้าใจความหมายใช่หรือไม่ครับ ยิ่งมีการสำรอกสำรากจากท่านผู้นำหรือว่าหนูน้อยถุงเท้าแดงเศรษฐาทวีสินกระหึ่มราวกับค้องแตกบอกว่าเศรษฐกิจวิกฤตแสนสาหัสประชาชนอดอยาก มันเลยสวนทางกับข้อเท็จจริง มันจึงไม่ใช่ฝีมือของรัฐบาลนี้แหละครับเพราะท่านเนี่ยไม่รู้ความจริง จะบอกให้เอาบุญนะครับขอทานจีนลักลอบมาปักหลักทำมาหากินที่แหล่งท่องเที่ยวกทมสร้างรายได้วันละเกือบ10,000 บาทนะครับ แล้วแบบนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจวิกฤตและก็หายนะครับ หนูน้อยถุงเท้าแดงเนี่ยควรจะยกนิ้วโป้งมาดูดแทนอาการหน้าแหกก็ได้นะครับ นิยามเรื่องความจนกับคนจนของรัฐบาลนี้ยึดถือแก้ไขตามระบอบทักษิณ คือแจกเงินให้หมด หมดก็หาทางแจกระทอกใหม่ไม่ได้ยึดติดเรื่องความมั่งคั่งยั่งยืนสักเท่าไหร่นัก ชาวนาเดือดร้อนข้าวราคาต่ำรัฐบาลก็กดปุ่มแบบกองทุนหมู่บ้านจ่ายให้กับชาวนา ในช่วงปีการผลิต 2566 ถึง 2567 ไร่ละ 1,000 บาท ตามมาตรการช่วยเหลือชาวนาสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้กับชาวนาวงเงินทั้งสิ้น 54,336 ล้านบาทจ่ายไปแล้ว 21 จังหวัดจำนวน 4,680,000 ครัวเรือนด้วยกัน จอต่อมาครับคือแจกเงินช่วยเหลือแรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอลผลพวงจากสงครามอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสรวมแล้ว 74 ล้านบาท มาครบตามมาตรการคนละยำที่รัฐบาลในรัฐบาลโจรเทวดากับทักษิณเน้นหนักจริงๆนะครับคือแจกจกจรจบ